โอ้ ว้าวคุณ FB ยานี คุณยานี เอ๊ะพิธีกรคนหนึ่งพอจะนึกภาพออก เอาเรื่องของเขา เลื่อนดูคอมเมนต์ลุงแกก็ตอบจัง ตอบทุกเม้นต์เลยอ่ะ เฮ้ย คล้ายๆกันมันถึงเอาใจใส่ขนาดนั้นเชียวเหรอ ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ เอานะลุงก็อยากให้ทุกคนรักษาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องไปกินทาฉีดเคมี โอเคไหม แนวทางของลุงคือแนวทางของธรรมชาติ เพื่อที่จะเยียวยารักษาตัวของทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสบอกว่า มันรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของลุงจะต้องบอกเล่า90 พันต่อๆกันไป และส่วนทางคุณยานี ถ้าเห็นดีเห็นงามส่วนตัวนะ ก็ลอง เอาสิ่งนี้เข้ามาไว้จำตัวป้องกันไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนอีกและหรือจะส่งต่อให้พรรคพวกเพื่อนฝูงญาติมิตรบิดรมารดาญาติโกและโหติกา เชิญตามอัธยาศัยครับผม